กรรมเก่าคือกายนี้นะคะ แต่กรรมใหม่เนี่ยเกิดจากเจตนา พระพุทธเจ้าบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม และก็การกระทำที่เกิดจากทางกายทางวาจาทางใจเนี่ยเป็นกรรมใหม่ ทีนี้จะทำยังไงไม่ให้เกิดกรรมใหม่ ก็จะมีบทธรรมชื่อว่ากุศลกรรมบท10เป็นความสะอาดทางกายมี3อย่าง ความสะอาดทางวาจามี4อย่าง ความสะอาดทางใจมี3อย่าง รวมแล้วเป็น10อย่าง อย่างศีล5เนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่5ข้อ ก็จะคุมทางกายและก็ทางวาจา แต่กุศลกรรมบท10เนี่ยคุมไปถึงทางใจด้วย อย่างข้อความสะอาดทางกาย3อย่างนะคะ ก็จะมีข้อ1ก็คือเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ใช้คำว่าเว้นขาดนะคะ ข้อ2เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ก็ไปขโมยของเขามาค่ะ ข้อ3เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามนะคะ อันนี้เป็นความสะอาดทางกาย3อย่าง